ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้อยู่กันที่หน้างานวัดกลางนะครับผมสร้างโรงจอดรถนะครับ บนพื้นที่กว่า 1,000 กว่าตารางเมตรนะครับผมก็วันนี้ได้คิวปูนนะครับมาเทปูนก็คือเทได้ทีละบล็อกนะครับเพราะว่าช่วงนี้แดดรุนแรงมากเรากลัว แห้งไม่ทันนะครับเพราะว่าเราทำกันเองด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องขัดกับคนเรามีไม่เพียงพอที่จะเททีเดียวทั้งผืนนะครับก็ทำไปแบบนี้นะครับผมใช้กำลังของเรานะครับก็ ตอนนี้คือคิวที่1นะครับมาวันนี้เราสั่งปูนไปทั้งหมด6คิวนะครับ ก็จะได้ประมาณ3ช่องก็คือช่องละ5 คูณ 5 เมตร1 2 3ช่องนะครับผม ปูนที่ใช้เป็น strength 240นะครับผมแล้วก็ส่วน footing ก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาย้อนดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยน้องๆก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้ก็3คิวเสร็จแล้วนะครับผม3คิวคันที่1เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอีกที3คิวนะครับผม นี่ก็สูตรเดิมครับผมใช้สามเหลี่ยมตัวยาวเลยทีเดียวนะครับ4 เมตร 50ตอนนี้ใช้ระบบเครื่องสั่นแล้วนะครับผม นี่คือระบบเครื่องสั่นนะครับผมเพื่อตบให้หินมันลงแล้วก็ให้เนื้อปูนมันลอยขึ้นมานะครับเวลาเครื่องปั่นปูนมันจะไม่นี่ คือการตบอย่างนี้จะทำให้ปูนกระจายหน้าได้ทั่วถึงนะครับผมลดการเกิดแอ่งนะครับ สวย ทีนี้เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวรอเอาไว้ให้มันแห้งแล้วเครื่องขัดมาลงเสร็จแล้วเดี๋ยวรออีก3คิวมาลงตรงนี้ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ปูนนะครับผมเซตที่1ก็คือ3คิวคันแรกนะครับที่เพิ่งเทไว้ประมาณชั่วโมงตอนนี้เริ่มแห้งตัวแล้วนะครับก็เอาเครื่องขัดลงแล้วนะครับผมตอนนี้ พอหลังจากตรงนี้คือเดี๋ยวเราจะปรับพื้นที่นะครับเพื่อไว้เตรียมเทครั้งต่อไปนะครับผม ตอนนี้ก็สูตรเดิมนะผมช่างแบงค์นะครับตอนนี้ช่างแบงค์ทำหน้าที่เป็นมือขัดมือปูนครับส่วนช่างโบ๊ทจะเป็นแผนกเก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่างานละเอียดงานประณีตต้องใช้เขานะครับผมเพราะว่าเขาจะจุกจิกจุกจิกจุกจิกซอกซอยได้ดีนะครับผมส่วนงานบู๊หน้าใหญ่ล้างผลาญต้องเป็นพวกผม2คนนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ก็พ่อคอยช่วยแบงค์ฉีดน้ำนะครับผมเพื่อขัดหน้าปูนเพราะปูนแห้งเร็วส่วนตรงนี้นะครับผมหน้างานตอนเวลาเราเกาหน้าดินเนี่ยคือมันเป็นขี้แพ้นนะครับฝุ่นมันจะค่อนข้างเยอะก็เลยต้องให้ ลูกกับหลานมาช่วยนะครับนี่ก็ไอ้เจ้าภูนะครับให้มาช่วยกันพรมน้ำเพราะว่าฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวพอหลังจากเทเสร็จก็จะได้หมดฝุ่นเร็วๆนะครับผมเพราะว่า เกรงใจรอบบ้านเขารอบข้างมากนะครับผม ตอนนี้กำลังไล่ขัดพ่อก็เติมเนื้อให้เต็มขอบนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับปูนที่เราเทคันที่2นะครับก็คือเมื่อเช้าตอนนี้เริ่มแห้งนะครับแห้งจะได้ที่แล้วครับก็สูตรเดิมครับผมช่างแบงค์เป็นมือขัดนะครับผมมือเดียวนะครับ ก็งานโชว์พื้นก็ต้องขัดสวยหน่อยนะครับผม อันนี้จะเป็นแคดดี้ฉีดน้ำ <laughs> ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นร่องวีนะครับก็คือเราทำเพิ่มให้ทางลูกค้านะครับก็คือในรายการไม่มีนะครับก็ทำเพิ่มให้ลูกค้าเพราะว่าวางร่องน้ำที่เป็นท่อใยหิน8นิ้วรอบพื้นที่นะครับก็คือเรามีราคาแค่ตรงนี้นะครับในส่วนเพิ่มเติมแต่ว่าท่อตรงนี้รองราวตรงนี้ไม่มีนะครับก็เลยทำให้พิเศษให้กับทางลูกค้าเพราะลูกค้าน่ารักนะครับผมไม่มี จู้จี้จุกจิกเลยนะครับผมคุยง่ายๆเลยนะครับ โดยส่วนมากนะครับถ้าลูกค้าคุยง่ายก็จะได้งานง่ายนะครับผมงานง่ายนะที่นี่หมายถึงว่าไม่ใช่งานช่วยนะครับ เพราะพี่เจ้าของที่เขาค่อนข้างนิสัยดีมากๆนะครับผม ก็วันนี้มาหานะครับก็ซื้อน้ำซื้ออะไรมาฝากอีกแล้วนะครับผมเต็มคาราเบลเลยครับ ก็เดี๋ยวผมเอา แมคโครไปปรับหน้าดินต่อดีฝ่า ครับผมก็หน้างานวัดกลางวันนี้ครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้เทปูนและขัดพื้นตรงนี้จนแห้งแล้วนะครับผมปล่อยพื้นจนแห้งเราก็มาทำในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งกันต่อนะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่ตรงเฟสที่มันเป็นในโซนของ ทางรถนะครับทางกลับรถเป็นถนนหลักนะครับตรงสองฝั่งนี้จะเป็นส่วนของไอ้นี่นะครับโรงจอดรถนะครับวันนี้ก็ปรับพื้นที่ได้ประมาณเท่านี้นะครับแดดโอ้โหรุนแรงมากเลยนะครับผม ก็คงจะทำกันต่อลุยกันต่อยาวๆในช่วงสงกรานต์นะครับเพราะว่าไปที่งานอื่นไม่ได้นะครับก็คงจะอยู่กันที่แถวๆนี้ น้ำก็คงจะเล่นกันฉีดน้ำคือฉีดน้ำพรมพื้นนะครับผม นี่ผู้บุกรุก โอเคครับผมถ้ายังไงวันนี้กลับก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ ครับผมวันนี้ก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับผมกับการปรับหน้าดินเพื่อเทคอนกรีตนะครับผมก็จะปรับได้ทีละครึ่งทีละครึ่งแบบนี้นะครับเพราะว่า หินค่อนข้างเยอะนะครับก็คือมันจะเป็นขี้แผ่นอยู่ประมาณ5เซนนะครับผมแล้วที่เหลือคือจะเป็นเซตอิฐแบบนั้นทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นตรงนั้นแค่นั้นก็คือผมฝังลงไปข้างล่างค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ เก่าไปนะครับยังเหลือกองนู้นนะครับที่ยังไม่ได้เคลียร์แล้วก็ขยะเยอะมากนะครับขยะเยอะมากก็เลยทำให้การปรับหน้าดินนี้ค่อนข้างช้าเลยนะครับผมและอย่างหนึ่งแมคโครเรามันไอเปียกนะครับผมมันตัวเล็กนะครับแค่อยู่15นะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เขาเนี่ย เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมกว่าจะปรับพื้นที่ได้แต่ละบล็อกแต่ละเฟสแบบนี้นะครับผม ก็ลุยต่อนะครับถ้าสมมุติว่าถ้าจ้าง เพราะว่าคือเอาแมคโครปรับพร้อมกับ เกียร์มาจับระดับให้ได้ความหนาของพื้นคอนกรีตเลยนะครับผมมันก็เลยจะช้านิดนึงแต่ว่ามันเสร็จทีเดียวเลยนะครับมาครับผมก็เทปูนกันต่อนะครับหลังจากที่เมื่อวันนั้นพ่อจุดธูปไหว้นะครับว่าอย่าให้ฝนตกนะครับ <laughs> แล้วก็ตกเราก็เลยหยุดไปเลยนะครับวันกว่า2วันนะครับวันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับผม ก็ตอนนี้เทแล้วนะครับกำลังไล่ปาดก็เหมือนเดิมครับผมใช้สามเหลี่ยมตัวยาวเลยนะครับผมเพื่อให้ได้ในแนวของผิวของคอนกรีตเพื่อให้สวยนะครับเป็นแนวเดียวกันทั้งหมดเลยจะได้ไม่เป็นหลุมนะครับ ก็ปูนสเต็ง240นะครับผมแล้วก็มีความผิดพลาดจากตัวผมเองก็คือสับสน2ไซต์งานก็จริงๆหน้างานนี้คือจะเป็นปูนคอนกรีต240นะครับแต่ว่าของที่สมุทรสาครเนี่ยเป็น180แต่ว่าเวลาสั่งปูนสั่งจากที่ที่เดียวผมก็เผลอลืมตัวไปนะครับก็คือครึ่งนี้ นะครับผมเป็น180นะครับผมผิดจากที่เราตกลงกับทางลูกค้าไว้นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นทั้งแผนครับก็คือจากตรงนี้ไปนะครับแล้วก็แค่ส่วนเดียวนะครับแค่ส่วนเดียวตรงนี้นะที่เป็น180แต่ว่านอกนั้นคือ240ทั้งหมดนะครับผมก็พอดีอธิบายให้ทางลูกค้าไปแล้วลูกค้าก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับผมก็แต่ว่าความผิดพลาดคือเกิดขึ้นจากทางผมนะครับผมก็อันนี้ขอยอมรับผิดนะครับแต่ว่าหลังจากนี้คือทุกอย่างตามรายการตามทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมก็คือ240ก็240นะครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลังให้เจ้านันเจ้าโบ๊ทนะครับกำลังไล่ ผ่าปูนอันนี้เป็นของศรีอำพลนะครับผม ใช้เป็น6ล้อกลางนะครับผมเพราะว่ารถปูนล้อใหญ่เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสายไฟกับสายที่เข้ามาทางผ่านทางหน้าวัดกลางนะครับเพราะว่าสายไฟค่อนข้างต่ำนะครับรถเข้ามาแล้วมันจะติดเราเลยมีความจำเป็นที่ต้องใช้6ล้อกลางนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวยังไงผมไปช่วยน้องๆก็เทปูนก่อน ครับผมนี่ก็เป็นวิธีการตบหน้าปูนให้เรียบนะครับก็คือพอเราเอาสามเหลี่ยมลากไปแล้วใช่ไหมครับก็ต้องใช้เครื่องสั่น นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องสั่น นั้นสั่นแรงๆหน่อยดิเร่งเครื่องหน่อย นี่นะครับผมผิวหน้าปูนก็จะเรียบนะครับเสมอกันเป็นเส้นตรงทั้งหมดนะครับผม นี่ครับผมสับนี้ครับพอหลังจากได้ข้างนี้เสร็จปุ๊บนี่คือหลักสูตรนะครับม้ากระดก อ้าวเดินเดียงดัง นี่ต้องอย่างงี้ โอ้ย บดลงบดสูงหน่อย <laughs> นี่นะครับผมนี่คือเครื่องสั่นนะครับผม เอ้า นานละเหล็กกูโคตรหมดแล้ว อ๋อมีตุ้มถ่วงน้ำหนักนะครับตัวนี้จะเป็นตุ้มถ่วงเพราะว่าคนทางนี้เวลากระแทกปุ๊บมันจะง่ายนะครับผม นี่ครับผมนี่ครับนี่คือเครื่องสั่นนี่คือเครื่องสั่น <laughs> นี่เครื่องสั่นนะครับผมอีกคนนั่งอีกคนกระแทกนะครับ จะเห็นได้ว่าผิวคอนกรีตจะค่อนข้างเรียบเลยนะครับเพราะว่าปกติเขาจะใช้มอเตอร์สั่นนะครับสั่นเพื่อลากออกมาเพื่อให้คอนกรีตเรียบเวลาเรา ใช้ เครื่องขัดหน้าปูนมันจะขัดง่ายนะครับผมแต่วันนี้เราไม่มีเครื่องสั่นตัวด้านนั้นเราก็ใช้เป็นวิธีบ้านๆลูกทุ่งบ้านนอกนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อตอนนี้3คิวแรกหมดไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาอีก3คิวเป็น6คิวนะครับ ครับผมก็อันนี้คือแผงที่เทเมื่อเช้านะครับผมตอนนี้ก็ขัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือ อีกส่วนหนึ่งคือตรงด้านนู้นนะครับผมก็วันนี้มาเทตอน4 โมงเย็นนะครับผม4 โมงเย็นแต่ตอนนี้ยังขัดไม่ได้เพราะว่ายังมีความชื้นอยู่นะครับและวันนี้ก็คือไม่มีแดดนะครับผมแดดไม่มีเลยก็ทำให้ปูนค่อนข้างแห้งช้านะครับแล้วบวกกับเมื่อคืนที่ฝนตก เยอะนะครับผมเลยทำให้ เกิดความชื้นใต้ดินเยอะนะครับมันก็เลยแห้งช้านะครับผมแต่ว่าตรงส่วนตรงนี้เป็นในส่วนของถนนนะครับผมเป็นส่วนถนน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลุยกันต่อก็คือแนวนี้ ครับผมก็ต่อจากเมื่อวานนะครับที่ว่าเทปูนได้หน่อยหนึ่งแล้วฝนตกนะครับก็วันนี้ก็มาลุยกันต่อแต่ว่าเช้ามาเมื่อเช้านี้ฝนตกปล่อยๆนะครับก็เดี๋ยวดูว่า จะเทได้ถึงตอนเที่ยงหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้คันที่1นะครับผม3คิวก็มาแล้วนะครับผมก็กำลังไล่เทถนนนะครับก็เดี๋ยวจะเทให้เต็มแผงนี้เลยแล้วก็จะย้ายงานไปเทเฟสตรงด้านนู้นซึ่งเป็นถนนนะครับผมเดี๋ยวผมจะแพนไปดูงานนะ ก็เดี๋ยวหลังจากที่เทถนนตรงด้านนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็จะไปเทถนนตรงด้านนู้นนะครับผมแล้วก็จะมีส่วนงานของท่อระบายน้ำที่วิ่งอยู่ด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับผม วันนี้ภาวนาให้เทถนนนี้ให้เสร็จนะครับเพราะว่ากลัวว่าฝนมันจะตกนะครับเพราะว่าดูแล้วเขาบอกว่าไม่เกินบ่าย 3นะครับผมก็เดี๋ยวดูก่อนอาจจะเทได้เกือบสุดนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง วันนี้วันหยุดนะครับผมมีลูกมีหลานมาช่วยทำงานนะครับผม เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่หลายอย่างนะครับเดี๋ยวนี้อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเติมเข้าไปเลยคือ stream เกมนะครับผม <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันแรกหมดไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอเขาพี่เขาล้างปูนแล้วก็เดี๋ยว วิ่งวนมาอีกเที่ยวนะครับผม ครับผมก็หลังจากที่วันนั้นเราได้เทถนนระหว่างโรงจอดรถ1กับโรงจอดรถ2เสร็จแล้วนะครับก็คือผืนนี้ วันนี้นะครับผมวันนี้เราก็มาลุยกันต่อกับถนนของโรงจอดรถของฝั่งที่2ฝั่งนู้นนะครับผมก็คือฝั่งนี้ ก็คือระยะทางโดยรวมจะอยู่ที่30 เมตรนะครับผมกว้าง4.50 เมตรนะครับผมตอนนี้ ก็ตอนนี้ปูนมาถึงแล้วนะครับปูนเป็นของวีคอนกรีตนะครับผมเหมือนเดิมอยู่ที่ strength 240นะครับผม240นะครับผมเทที่ความหนา10เซนติเมตรนะครับแต่ว่าแบบบางตัวอาจจะเป็น3นิ้วนะครับเป็น3นิ้วแต่ว่าเราทำพื้นให้ได้10เซนนะครับผม เพราะว่าเหล็กที่ทำแบบตัวนี้เป็นแบบที่เราใช้ทั่วไปทุกหลังนะครับเพราะว่าเราซื้อแบบเป็นแบบเหล็กทีเดียวมันคุ้มค่านะครับผมก็เลยใช้นี้แต่ทีนี้ว่าตามสัญญากับทางลูกค้าคือเราทำให้10เซนนะครับผมเราก็เลยทำใช้แบบ3นิ้วแต่ว่าเราทำความลึกของแบบคือ10เซนนะครับผม ปูน strength 240นะครับผมจากศรีอำพลนะครับผมก็สามารถตรวจสอบเช็คดูหลังเช็คย้อนหลังดูได้แล้วก็ เรามีใบเสร็จนะครับผมที่เป็นตั๋วบิลออกมาก็คือ test ความแข็งแรงอยู่ที่2เมตรไอ้240นะครับผมก็หายห่วงนะครับผม ก็จะมีที่ผิดพลาดจากตัวผมเองก็คือตรงนู้นนะครับผมที่ย้ายปูนจากของสมุทรสาครมานะครับผมก็เลยลืมตัวก็มีช่วงบล็อกหนึ่งก็ คุยกับทางลูกค้าและขอโทษกับทางลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เลยทำ ชดเชยให้เขาก็คือทำรางน้ำตัววีให้ลูกค้านะครับผมเพื่อเป็นการขอโทษนะครับผมก็แต่หลังจากนี้ก็คือปิดจบหมดแล้วนะครับก็คือเป็นของ240ทั้งหมดนะครับผมก็เดี๋ยวพอหลังจากที่เราเทตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับเราจะไปเทอีกฝั่งหนึ่งคือตรงด้านนู้นนะครับตรงริมรั้วริมวัดตรงด้านนู้นนะครับผมเพราะว่าเทตรงนั้นเสร็จปุ๊บหลังจากนี้คือจะเป็นงานโครงหลังคารถแล้วนะครับผมตอนนี้ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไงผมไปช่วยน้องๆก่อน นี่นะครับผม240นะครับผมก็คือปูนสั่งจากของศรีอำพลเป็นรถเล็กนะครับผมรถ6ล้อเล็กก็คือ มาครั้งละ3คิวนะครับผมตอนนี้ก็มาครบกันหมดเลยมีแบงค์มีพ่อนะครับผมมีโบ๊ทมีนันมีจันนะครับผมวันนี้มากันเต็มเพราะว่าวันนี้เด็กๆมาด้วยเป็นวันหยุดนะครับช่วยพ่อแม่ทำงานเพื่อแลกกับการเล่นเกมนะครับผม ก็เกมก็เล่นได้ครับแต่ถ้าเล่นมากเราก็ไม่ได้ห่วงนะแต่ว่าห่วงเรื่องสายตาของลูกเท่านั้นเองนะครับผม อันนี้นะครับเดี๋ยวพอหลังจากเทฝั่งนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะไปเทถนนฝั่งนู้นเทฝั่งนู้นเสร็จปุ๊บคราวนี้เราจะเริ่มตั้งโครงเสานะครับซึ่งโครงเสาเนี่ยเดิมทีเนี่ยคือเราวางโบไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแต่ว่า มันมีปัญหาตรงพื้นตรงนี้ก็คือเราจะต้องยกพื้นสูงขึ้นมาเนื่องจากบ้านนี้มีแต่ก้อนหินก้อนใหญ่เราไม่สามารถขุดลงไปได้เยอะทางพี่เจ้าของบ้านเขาก็แนะนำว่าอยากจะ save เวลานะครับก็เลยให้เรายกระดับความสูงขึ้นนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยโบ๊ทเราไม่ต้องอยู่ต่ำกว่าตรงนี้10เซนนะครับผมเพื่อวางน็อตวางแผ่นเพจแล้วก็ตั้งโครงเสาเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องเสริมหัวน็อตตรงนี้ขึ้นนะครับผมเพราะว่าที่เจ้าของบ้านเขาให้ยกขึ้นเพราะว่าเขาต้องการให้งานเราเร็วขึ้นเขาก็ไม่ได้แกล้งเขาก็อยากให้งานเร็วเราก็เลยเดี๋ยวต้องเสริมตรงนี้เพิ่มต่างหากทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งแถบเลยต้องแก้น็อตใหม่หมดนะครับก็เดี๋ยวยกทำเป็นโครงจั่วนะครับส่วนตรงนู้นไม่ต้องครับเพราะตรงนู้นก็คือเพจวางและขายน็อตได้พอดีนะครับผม อ่ะโอเคหน้างานก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมไปช่วยน้องๆเทปูนก่อน ปูนตอนนี้3คิวแรกนะครับผมเทเสร็จแล้วนะครับตอนนี้กำลังทำใช้วิธีสูตรเครื่องตบนะครับผมสูตรเดิมเครื่องสั่นหน้าปูนนะครับตัวนี้3คิวแรกออกไปแล้วนะครับผมตอนนี้ออกไปแล้ว นี่ครับผมสาเหตุที่ต้องตบนะครับพอตบเสร็จแล้วนะครับหน้าปูนจะเป็นประมาณนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการเอาเครื่องขัดนะครับผมมันจะได้ไม่เป็นหลุมเป็นหล่อเพราะว่าตัวนี้จะทำการปรับระดับตรงไหนที่เป็นแอ่งมันจะลงไปเติมให้เต็มนะครับผม โอเคเดี๋ยวรออีก3คิวคันต่อไปครับ ครับผมตอนนี้ก็คือปูนคันที่2นะครับเทเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับก็คือเธอเทไม่ใช่เธอเทเต็มเทเติมเทเติมถนนตรงนู้นนะครับที่มันมีขาดอยู่หน่อยประมาณเมตรเต็มแล้วนะครับแล้วก็มาไล่ตรงนี้นะครับผมตอนนี้ก็ตอนช่วงเทไม่ได้ถ่ายนะเพราะกำลังวุ่นๆอยู่กับการวางท่อนะครับผมก็วางท่อตรงนี้นะครับที่เห็นอย่างนี้เป็น เอาบ่อพักย้ายมาไว้แบบนี้เพราะว่าหนึ่งลูกค้ามีไม้มงคลที่ พระอาจารย์เขาได้ทำการลงไม้มงคลไว้นะครับก็คือตรงมุมก็เราไม่สามารถขุด ตามแนวได้นะครับก็ใช้วิธีขวางแนวนี้นะครับผม ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องลงคู่กันขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือวางท่อจากด้านนี้มาจ้ำเข้ากับตัวนี้พอดีว่าตอนกำลังตักดินนะครับกระบวนมันโคไปกระแทกหักนะครับ แต่ดินกลบไปแล้วนะครับแต่กระแทกหักก็เลยต้องขุดออกนะครับผมหักก็คือหักนะครับแล้วก็รื้อขึ้นมาใหม่ ก็เดี๋ยวจะ ต่อที่ตรงนี้นะครับแล้วก็จ้ำไปโหลดตรงนู้นก็คือใช้ท่อ3เมตรต่อเข้าไปเลยนะครับผมก็เป็นอันว่าจบ ในส่วนของงานวางท่อระบายน้ำล้อมพื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งของลูกค้าจะมีของเดิมอยู่ด้านนู้นนะครับแล้วก็ด้านแนวนี้ทั้งแนวนะครับมีอยู่แล้วแต่ว่า ยังไม่ได้เท่าที่ดูคือยังไม่ได้จ้ำเข้ากับตัวท่อระบายน้ำสาธารณะนะครับผมแล้วก็ตรงด้านนู้นก็ยังไม่ได้จ้ำนะครับผมก็เดี๋ยวตรงด้านนู้นสามารถต่อออกทางลำรางได้นะครับแต่ว่าตรงนี้จะต้องต่อเข้ากับท่อระบายน้ำซึ่งต้องไปขออนุญาตกับทางเทศบาลก่อนนะครับผมตรงนี้ยังไม่ได้ติดต่อนะครับแต่ว่าตรงนี้คือหน้าที่ของทางเราคือเดี๋ยวจะเจาะออกทางท่อระบายน้ำสาธารณะเลยนะครับเป็นลำรางนะครับไม่ใช่ท่อ โอเคครับเดี๋ยวนี้เรามาลุยกันตรงนี้ให้จบนะครับแล้วก็เดี๋ยวปรับหน้าดินให้ลูกค้าตรงด้านนี้นะครับผมก็คือเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเตรียมส่งมอบงานในส่วนของตรงนี้และเดี๋ยวก้าวต่อไปเราจะไปขึ้น พื้นพร้อมกับโครงหลังคาตรงด้านนู้นนะครับ โอเคครับนั้นเดี๋ยวรอคันที่3มากันก่อนเดี๋ยวไปซื้อท่อก่อนซื้อท่อมาเติมทำท่อหักว้าว ครับผมก็ เป็นอันว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการเทถนนนะครับผมวันนี้ก็คือ30เมตรกว้าง4เมตร50นะครับผมก็เทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จทีก็5โมงกว่าเกือบ6โมงเย็นเลยนะครับผมก็ตอนนี้ <coughs> ขัดหน้าปูนเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้ที่เทใหม่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของถนนนะครับส่วนช่องนี้ตรงกึ่งกลางตรงนี้จะเป็นของ โรงจอดรถ2ฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราที่หน้าเราไปเทฝั่งด้านนู้นกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าวันนี้อยู่กันที่หน้างานวัดกลางนะครับผม ก็ที่เมื่อวานนี้เราได้มาเทคอนกรีตส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไว้ทำตัวแบบในการเทพื้นโรงจอดรถนะครับผม ตรงนี้นะครับผมโรงจอดรถ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเทพื้นนะครับ ตรงนี้ก็คือตอนนี้เราจะแกะแบบด้านนู้นออกก่อนนะครับผมแกะออกเสร็จแล้วพวกเราจะตัดตะแกรงมันเมดปู เป็นขั้นขั้นขั้นแบบนี้นะครับผมให้ดู อันนี้นะครับนี่ก็คือพื้นที่เราเทไว้เมื่อวานนะครับ ก็คือจะเทไว้ทำเป็นขอบนะครับ เพื่อที่จะได้เทแผงใหญ่ให้เต็มนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะแกะแบบตัวนี้ออก ไหนถ้าแกะแบบนี้ นี่คือวิธีการแกะแบบที่ถูกต้องนะครับ
มาเอาแต่
มีเท่าไหร่ก็พังหมด มาทำงานผ้าโพกหน้าก็ไม่เอามา
เนี่ยสีดำหมดแล้ว
อีเธอได้มา
อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแกะแบบออกนะครับ แล้วก็จะเอาไว้เมซีมินนะครับ ปู แล้วก็รถคอนกรีตถอยเข้ามาแล้วชูดลงนี้เลยนะครับผม แล้วก็เมื่อวานนี้เหลือตรงนู้นอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะเทเติมตรงนู้นให้เต็มก่อนนะครับ พอตรงนู้นเต็มเสร็จปุ๊บก็จะแกะแบบแล้วก็มาเทตามตรงนี้นะครับ วันนี้ก็วันเสาร์นะครับ ผมได้ลูกชายกับหลานชายมาช่วยนะครับ ผมวันหยุดก็อาทิตย์ละ1วันนะครับ ผมก็คือวันเสาร์แล้วส่วนวันอาทิตย์ก็คือจะปล่อยเขาเคลียร์งานเคลียร์อะไรนะครับผม นี่ครับผมจอดรถ 4 4 4 4 4นะครับผม ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นถนนระหว่างโรงจอดรถ1กับโรงจอดรถ2นะครับผมรถจะจอดทางนี้กับทางนี้นะครับ แล้วตรงนู้นจะเป็นถนนวิ่งหลัง วิ่งมาแล้วก็มาเชื่อมตรงนี้แล้วก็ออกทางด้านนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวไงมาอัปเดตคลิปกันอีกทีครับ ครับผมตอนนี้คันที่1ของวันนี้มาแล้วนะครับผม3คิวนะครับสเต็ง240เทถนนทั้งหมดนะครับรูความยาวรวมอยู่ที่28เมตรนะครับผม พร้อมกับส่วนที่เหลือตรงช่องนั้นหน่อยที่มาทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็ใบเมดเพิ่งมาปูเช้านี้ความจริงจะปูแต่เมื่อวานแต่เมื่อวานแดดโคตรร้อนนะครับ ก็วันนี้คนจะเยอะนะครับผมแต่ขาด ชายเล็กไป1ชายนะครับผมตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์ติดฝนอยู่นะครับชายเล็ก นี่ครับซอจัน ซอนันนะครับพี่หมู น้องแบงค์นะครับไอเชลซีไอภูนะครับผม โอเคครับผมจะเริ่มคันแรก3คิวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอนเขาชูดปูนกัน โอ้ เต้นเนี่ย เร็วๆ โอ้ยอ้วน ไม่นานเต้นโชว์ลูกไง นะแม่ดูแม่คิงยังเต้นเลย ครับผมตอนนี้กำลังจะชุดแล้ว ต่อไปสั้นอีกไปเปล่า ระวังไปเตะหมุดน็อตนะลูก อันนี้ก็จะเป็นลูกของโชเฟอร์คนส่งรถปูนนะครับผม <laughs> ไม่จังหวะวิ่งวิ่งอยู่ไปเตะหมุดน้อยเข้าเป็นเรื่องไง <laughs> เอา มาแล้วครับผมมาแล้วครับชุดแล้วนะครับผมสเต็ง240นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไงผมไปช่วยน้องๆก่อน โอเคครับผมคันที่1ของวันนี้ก็เทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมในปริมาณ3คิวนะครับผมก็คือไล่จากนู้นมาถึงด้านนี้ก็อยู่ที่ประมาณ6เมตรนะครับความกว้างอยู่ที่4.50 เมตรโดยประมาณนะครับผม ก็ไปแล้วนะครับผมคันที่1เดี๋ยวจะมาคันที่2ที่3ที่4นะครับเพื่อเทให้เต็มแผงนี้ทั้งหมดเลย โอเคเดี๋ยว ไปเก็บของก่อนเตรียมเทคันต่อไป
ครับผมก็หลังจากที่เทคันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ตั้งกล้องไว้นะครับ แต่ว่าเผอิญไม่ทันได้ดูนะครับว่ากล้องมันดับไปตอนไหนนะครับ ก็คือเทจนเสร็จ ทั้งผืนเลยนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เดี๋ยวหลังจากเทพื้นตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปต่อกันงานตรงที่ขึ้นโครงหลังคานะครับ ก็คือจะยกในส่วนของโครงจั่วโครงหลังคามาที่หน้างานนะครับ
ครับผมก็หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเราได้เทพื้นคอนกรีตในส่วนของถนนของเฟส1เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ถ่ายเสร็จลืมนะครับผมกลับรถกลับบ้านเลยไม่ได้ถ่ายต่อนะครับวันนี้ก็เลย พักผ่อนโดยการที่เอาโครงเหล็กมาประกอบที่บ้านนะครับผมก็อันนี้จะเป็นโครงของเก่าที่เราประกอบไปก่อนแล้วนะครับก็คือจะเป็นเหล็กดำหนา 2.3 มิลนะครับผมแต่ว่า ลูกค้าอยากได้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผม ที่ความหนา 2.3 มิลนะครับก็ตอนนี้ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่ากัลวาไนซ์มันจะมีข้อเสียคือเวลาวัดมาปุ๊บความหนามันจะไม่ได้ตรงตามสเปคที่ระบุไว้อย่างถ้าสมมติเหล็กดำเขียนไว้ 2.3 มันก็จะ 2.3 มิลนะครับนี้ อันนี้เราไปดูเหล็กกัลวาไนซ์ก็คือจะเป็นเหล็กกล่องเสาหน้า4 4 คูณ 4หนา 2.3 มิลนะครับเป็นเหล็กหัวแดงหัวศพ อย่างนี้
เนี่ยหัวส้มหัวแดงด้วย
ถอยไปเกะกะจะถ่ายวิดีโอมึงยืนขวาง นี่ก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามหา สกรีนบาร์โค้ดให้เจอหาไม่เจอ อันนู้นอยู่หน้านู่นนะครับผมจุดดำๆเชือกมันทับอยู่นะครับผมก็คือ 2.3 มิลนะครับผมก็คือตรงตามที่ลูกค้าขอนะครับ ลูกค้าขอมาเราจัดให้นะครับผมไม่ใช่ปัญหา ดีนะครับผมก็คือ4 นิ้วคูณ4 นิ้วนะครับผมหนา 2.3 มิลนะครับ มันมองไม่เห็นเชือกมันรัดนะครับผมก็เดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูถึงความหนาของเหล็กนะครับผม เห็นไหมครับ2 มิลกว่าๆ 2.3 นะครับผมตามนี้นะครับผมนี่นะครับไม่ได้โค้งไม่ได้อะไรเลยนะครับ กดตรงนี้จะกดยังไงแล้วนะครับตอนนี้ โอเคนะครับผมก็คือ2 มิล 3ก็ตรงตามปกที่เราคุยกับทางลูกค้านะครับผมแต่ว่ามันจะมีเขาเรียกอะไรนะความบางกว่านิดนึงระหว่างเหล็กกัลวาไนซ์กับเหล็กดำนะครับผม นี่นะครับผมล้อเหล็กทุกจุดนะครับผมเราจะอุดหัวไว้แล้วนะครับผมนี่เราเชื่อมปิดหัวไว้แล้วก็เจียนะครับผมตอนนี้ไล่เชื่อมไล่เจีย นะครับเดี๋ยวจะทำสีกันสนิมส่วนตัวนี้ไม่อุดนะครับเพราะว่ามันจะไปติดกับตัวโครงเสา ตัวนี้นะครับผม โอเคนั่นเดี๋ยวไปเตรียมตัวทำ ในส่วนต่างๆของตัวอื่นๆกันก่อนนะครับ